เทเท
ตรงไหน
เทเลยเทเลย
เทเลยเทเลย
แต่ที่ตาวันนี้หนูจะมาปิดตาตาตา
ว้าว
ว้าวมีคนท้าน้องเดลเข้ามาเยอะเลยใช่ไหมครับ
ได้
พี่ๆบอกว่าอยากเห็นน้องเดลปิดตาทำสไลม์แล้วน้องเดลจะทำได้ไหมครับ
ได้
ได้ น้องเดลรับคำท้าใช่ไหม
ได้
โอ้ยน้องเดลจะรับคำท้างั้นน้องเดลปิดตาทำสไลม์แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างอะ
มีจี มีจีเว
ครับ
จีไว้อีกจี ต้องมี เบอร์ต้องมีอันนี้อ่ะ
น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์
ได้
แล้วมีอะไรอีกครับ
มีตะเป็ดตัวอ่าง
โอ้โหมีกากเพชร2 ขวดแล้วมีอะไรอีกครับ
มีจาน
มีกาวแล้วมีอะไรอีกครับ
มีถ้วย
มีถ้วยแล้วมีอะไรอีกครับ
มีที่อะไรอีก
โอ้มีเยอะแยะไปหมดเลยแล้วน้องเดลจะใส่ถูกไหมเนี่ย
และต้องมี อีตาลีโบเว
โอ้มีกีเซอรีนบอแรกด้วยแล้วน้องเดลต้องปิดตาห้ามถอดนะต้องรอให้แม่มาถอดให้
โอเค
โอเคแล้ววันนี้จะทำออกมาเป็นสไลม์ไหมครับ เป็นสไลม์หรือจะเละ
ไม่เละ
ไม่เละด้วยเนื่องจากว่าน้องเดลยังเป็นเด็กนะคะวันนี้จึงให้น้องเดลทำสไลม์ด้วยเวลา3 นาทีนะให้เยอะกว่าหน่อยนะคะเยอะกว่า1 นาทีก็ไม่รู้จะสำเร็จไหมอ่ะมา
ไม่ตายเลย
เมื่อกี้ยังบอกสำเร็จอยู่เลยอ่ะมาปิดตา
ตายปิดด้านไหน
ปิดแล้วอ่ะมองเห็นไหม
ไม่
แม่ชูนิ้วอะไรอยู่ ไม่เห็นใช่ไหมไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดโอเคไม่เห็นนะ เดี๋ยวแม่จัดให้ดีๆจุ๊บโอ้โห
โอเค
โอ้ยน่ารักจังเลย
<laughs> พร้อมยังครับ
โบ
5 4 3 2เริ่ม
เอาเลย ออกไหม เอาดึงออกเลยโอเคออกแล้วเอา
เทเท
เท
ไปตรงไหน
เทเลยเทเลย
เทเลยเทเลย อย่าเปิดอย่าเปิดปิดก่อนปิด เทเทเท พอยางพอยาง วางไว้
เอามา เอาอะไรต่อ
เอาปีป๋า
ไม่มองเห็นมันนั่นน่ะ เห็นไหม
ไม่เห็นเห็นไหมแม่ไหม ไม่เห็นนะ
เอาหยิบอะไรอีก อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
สี
โอ้ยรู้ด้วย
เขาจำขนาดขวดได้เอาเทเลยลูกเท
อย่าเพิ่งไม่ต้องเปิดเทไปเลย
เทเลยเทเลยเทพวดเทพวด ปิดปิดปิด
ปิดก่อนปิดปิด
เอาเท เอามาแม่เก็บให้เอาอะไรอีก
ไม่ต้องเปิด
จับไป
เอาเคสเอา
เหมือนเห็นนะ
สีไม่หมด
โอ้ยรู้
ห้ามเปิดตาเทเลยเทเลยเทตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เทเลยเทตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเทเลยเทเทพรวดเทพรวด โอเค
โอเคโอเคหมดแล้วเอาให้แม่ให้แม่ให้แม่
เอาอะไรอีก เอาให้แม่อะไรอีกอะไรอีก
เอาอะไรอีกไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเอาอะไรอีก
ตัดไป
เอาหยิบเลยหยิบหยิบ
เอา หยิบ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 กับเพชรอยู่ไหน
<laughs>
สีติดหน้า เปิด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 
เอาเปิดให้ลูกเปิดให้ลูกเอาเปิดเลย
เปิดแล้วเทเทเท
เทเทไม่ต้องเปิดตานะไม่ต้องเปิดตาเทเลยเทเลย
เท เทเลยเทเลยเทเลย พอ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 เอามาแม่ไปเก็บให้เอาอะไรอีก
เอาอะไรอีกงั้นไม่ต้องเปิด
ตัดไปกี่ตัว
<laughs> เอ้ยรู้ได้ไงวะ
หนูยังไม่ใส่บอแรกเลยอ่ะหนูยังไม่ใส่กลีเซอรีนบอแรกเลยเดี๋ยวเข้าเร็วเวลาจะหมดแล้ว เอาเทเลยเทเลยเทเลยเปิดแล้วเปิดได้แล้วเทเลย เทเลยเร็วเร็วเร็ว พอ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 เอาบอแรกบอแรกกลีเซอรีนบอแรกอยู่ไหนอยู่ไหนหา
หยิบไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
คำคำคำเอามือคำเอามือคำอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ได้ไหมเปิดฝาเปิดฝาเปิดออกมาแม่เปิดให้แม่เปิดให้เอามันแน่นมันแน่นแม่เปิดให้
ผมไม่ออก แม่ปวดง่าย
เอาเทเลย เทเลยลูกเทเลยเทเลยเทเลยเทนั่นแหละนั่นแหละเทเลย เอาอะไรอีก
เอาส่งให้แม่ส่งให้แม่เอาอะไรอีกใส่อะไรอีกใส่อะไรอีก
มาให้แม่ปิดให้เอาอะไรอีกใส่อะไรอีก
ไป
ขี้อะไรอีกขี้อะไรอีกเปล่าไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดหยิบเลยไม่ต้องเปิด หมดเวลาแล้ว
หมดเอว่า
โอเคหมดเวลา
เปิด
โอเคไหนเอาของออกให้หมดน้องเดลทำสำเร็จไหมครับ
มาให้แม่คนให้ หน้าหนูเหลือง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวทำสำเร็จไหม
มันอะไรกันเนี่ย
<laughs> ดูแก้ม
ตัวเองตัวเอง
อ่ะ แม่ช่วยคน
สีเยอะใช่ไหม
ใช่ สีเยอะมากกากเพชรด้วย สรุปว่า ไม่สำเร็จนะคะเละเป็นน้ำเลย
ไหนไหนหยดให้ดูหน่อย
ไม่สำเร็จนะคะ
สีสวยอ่ะ
เดี๋ยวลองเติมไหนน้องเดลเป็นน้ำต้องเติมอะไร
ต้องปูตาม
เติมสิลองเติมมาสิจะได้ไหม
นะ
แก้ม
ดูแก้มดิแก้มมีสีเหลืองติดเลย
โอเค
ตัวจะได้นี้ตัว ปิดตา
เอาแม่ช่วยคน
เป็นสไลม์แล้ว
เป็นสไลม์เลย
จีตัวตัว
ดูสีดิ
ขับเพชรวิ่งมาก
ใจเจ้าอีก
โอเคพอแล้วลูก
ตัวจะได้นี้ตัว ไม่เหลือไอ้ตัวปิดตา
โอ้จะได้แล้วลูกจะได้แล้วลูก
มันไม่เหลือไอ้ตัวปิดตา
ได้เลยอ่ะเติมกาวอีกนิดนึงได้เลยอ่ะ
หืมสวยมาก สวยเพราะกากเพชรนะเนี่ย
ต่อไปแต่นี้
แม่แก้ให้แล้วกลายเป็นสไลม์แล้ว ว้าว
ติดมือด้วย
ถูออกถูออก
เป็นไงกันบ้างครับผมกับการ
ปิดตาทำสไลม์ของน้องเดลดูสิเต็มมือเลย
น้องเดลรับคำท้าแล้วใช่ไหม
แล้วสำเร็จไหม ทำ
ได้เลย
ไม่สำเร็จ ฮาไปไหนจะเอาฮาไปไหนฮะอันนี้พอแก้แล้วนะได้เป็นเนื้อแบบนี้เดี๋ยวจิ้มเดี๋ยวจิ้ม อ่ะจิ้มเสร็จแล้วมายืดกัน
ติดแล้วจ้า
ไปเล่นสไลม์ของหนูกันดีกว่า
เด็กดูจุดได้ใจตัวตัวนะหัวไปหมดเลยบ๊ายบายแล้วไปแล้วแล้วนะคะ
ไปล้างมือแล้วนะคะค่ะบ๊ายบาย